สวัสดีครับ คือมีปัญหาเรื่อง เข้าเกม seal แล้วมันเด้งครับ ช่วยดูให้หน่อยว่า มันเป็นเพราะอะไร หน้าอัปเดตเข้าได้ปกตินะครับ จนถึงหน้าที่อยู่ในเกมอะครับ แล้วมันก็หลุดเลย หน้าล็อกอินก็เข้าได้ปกตินะครับ เลือกเซิร์ฟได้ เลือกตัวละครได้ แต่พอเนี่ยครับ พอเข้าเกมแล้ว มันก็จะหลุดเลย อีกสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ระงับการกลางคัน เป็นทุกครั้งเลยครับ เข้าแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลย พอกดแล้วมันก็จะออกจากเกม ช่วยดูให้หน่อยนะครับว่ามันเป็นที่อะไร ขอบคุณครับ